โอเคนะคะทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกหนึ่งรอบไม่อยู่นะมาอยู่ในหน้าช่องค่อยเซ โซกันค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้นะคะฝากกดติดตามกด subscribe กระดิ่งให้กับช่องค่อยเจกันด้วยมาอยู่กันในหน้าของค็อกเทลไนท์กันหน่อยเถอะ มาแบบโหมดจริงจัง โหมดจริงจังเลยดอก เนื่องจากช่องนี้เป็นช่องใหม่นะคะฝากทุกคน subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เจด้วยนะ เนื่องจากว่าหลายคนแบบ กดแล้วบางทีเราไม่ได้กดกระดิ่ง มันก็ไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะคะบางครั้งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเป็นอะไรเหมือนกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อยังไงฝากด้วยนะคะทุกคน มันต้องลงแหละมันต้องมาอีกสักหนึ่งตัวตัวที่สี่มันต้องมาแน่ๆ เอาตั้งแต่ต้นเกมเลยไหมลูก ยังไงโอ้ยโยไปก็โยมาอีดอกไหลลุ่มแล้วกัน มาในลูก ยัง ยังไม่หมด ขอเธอ แบบสามหมุนแล้วก็ล่วงให้กูเลยได้ปะ แบบได้จบไวๆอ่ะ เอออย่างนั้นแหละอย่ามามัน อย่ามาซะเลย จบจบ หมุนหากันต่อไปค่ะ ล่วงมาลูก อ้ายเลยไปแล้ว มันเลยผ่านหน้าไปซะเฉยๆอะเธอ มันเกินไปนะบางทีอะ ไม่อยากจะบุลลี่จี้เลย มาในค่ะลูก ไล่ต่อไหม มันเบาจังเลยอะทุกคน อยากได้ของฟรีไม่ไหวเหรอเนี่ย มันไม่มาจริงๆนะ กูจัดเองก็ได้ค่ะอีดอก จะสี่นาที อยากรู้เหมือนกันว่าจะมาเมื่อไหร่ ขอดอกแบบพิสดารพิสดารหน่อยได้ปะลูก คูณน้อยไปนิด คูณน้อยไปหน่อยค่ะ อยากได้พิสดารกว่านี้ ว่าละ มาให้สองดอกแล้วก็หายเงบ มันต้องมาให้เราบ้างละเธอ เรารออยู่ค่ะ เรารออยู่ของที่ใช่อ่ะ โอ้ยสภาพ วายมาไม่สนวายค่ะอีดอกไม่ให้ไม่เชื่อมอะไรทั้งนั้น เธอว่านางจะหลงให้เราปะ มาเถอะค่ะซีด ลุ่มเยอะมาก แบบลุ่มเยอะมาก ลุ่มเยอะไปหมด หลุมแบบเยอะไปหมดลวกมาเธอไหลขนาดนี้ ยังอีก อ๋ออีเธอ ไม่อยากจะบุหรี่ชี้เลยนะ แต่ก็กำไรมาเก้าพันดีกว่าวะ <laughs> ไม่อยู่ค่ะกูหนีเลยนะแบบเนี้ย หนึ่งเจ็ดห้าสามหก ไม่เข้าก็เหมือนเข้าอ่ะออกเลย ไม่เข้าก็เหมือนเข้าค่ะแตกนอกดอกนี้ เฮ้ยอีกนิดก็ไม่ได้ เอารอให้มันเต็มสามหมื่นแล้วนะ อ้าวโอเคเต็มสามหมื่น ไม่อยากสุบุรีชี ยังไหลต่อเนื่อง นึบนับค่ะมีเศษให้หมุนต่อด้วย มันน่าจะเข้าแบบ scatter ให้ฉันสักรอบนะ ฉันจะได้ไปแบบ เลิศเลิศเชิดเชิดอีดอก เรามาเก็บได้กันอีกหนึ่งหมื่นโดยที่ไม่พึ่ง scatter เอ้ยพึ่ง เราวัดดวงกับ scatter ที่เราซื้อหนึ่งรอบ แต่ก็มาแตกนอกอีกหมื่นเจ็ดกับหมื่นแปดนะคะได้อยู่นะกับสามสองศูนย์นะเก็บทีละหมื่นเกมละหมื่นได้อยู่นะ ใครชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับช่องก็อีเซกันด้วยแล้วมาเจอกันในคลิปหน้าว่าจะมากันด้วยเกมไหนสำหรับคลิปนี้เข้าตัวลากันไปก่อนไปแล้วนะบายบาย